สวัสดีค่ะ กลับมาพบดวงเฉพาะกิจ เย้ เดือนนี้เนี่ยเฉพาะกิจทั้ง 3 เฉพาะกิจนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะที่รักจ๋า แต่ก่อนที่เราจะไปดูดวงเฉพาะกิจวันที่ 31 กรกฎาคมนี้คุณจะเป็นเศรษฐีนีหรือเปล่านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือกดหัวใจบันทึกคลิปเพิ่มเพื่อนกันได้ไม่ติดนะคะ อยากรู้เรื่องดวงชะตาเฉพาะกิจ 31 นี้ใครเป็นเศรษฐีนี้ อย่าลืมแชร์หาพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะคะ จะได้มาม่วนซื่อม่วนไหลม่วนจอยกันจ้า และก่อนที่จะไปนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้คเนชาพันล้านก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางแล้วนะคะ ช่องทางแรกมาแรงแซงทางโค้งคือบ้านดำพี่ติ๊กตอกหน้าโปรไฟล์พี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้สิงหานี้จะมีผู้ติดตามเกิน 15,000 Subscribe หรือเปล่า แต่ยังไงก็ฝากพี่ๆไว้ที่อ้อมอกอ้อมใจเด้อค่ะเด้อกันด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าม่วนชื่อม่วนไหลม่วนจอยจ้ะ และช่องทางที่ 2 ก็คือบ้านฟ้าเรานะคะ หน้าเพจพี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูดวงกับคเนชาพันล้านนะคะ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะว่าผู้ติดตามมากกว่า 5,600 Subscribe แล้วตอนนี้นะคะ บ้านสามเหลี่ยมแดงนะคะ บ้านสามเหลี่ยมแดงก็ไม่น้อยหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ มีผู้ติดตามทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ต้องยอมรับว่า 2,000 Subscribe ขึ้นไปแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ พิมพ์คำว่าคเนชาพันล้านนะคะ ชื่อนี้มีกะเฮงดังปังรวยจ้ะ นี่จะคเนชาพันล้านนะคะ ฝากกันด้วยนะคะ ฝากกันด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า เปาะมาเลยดีกว่า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ดวงเฉพาะกิจ ดวงเฉพาะกิจ 31 กรกฎาคมนี้ได้แก่ เปาะ โอ้โห ว้าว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 ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป คุณเอาไป 9 คะแนนจ้า ใครจะเป็นเศรษฐีเธอละสิ เธอละสิ ใครจะเป็นเศรษฐีเธอละสิ เธอละสิ มั่นใจฟันโชมั่นใจฟันโชเลยนะจ๊ะพี่ คิงถือเหรียญมาแล้ว คิงถือเหรียญมาแล้ว เงินทองไหลมาเทมา ฟันตรงๆ วันจันทร์เอาไม่เอา เอาไม่เอา วันจันทร์พิมพ์เลยค่ะ หนูเกิดวันจันทร์เอาค่ะ หนูเกิดวันจันทร์เอาครับนะคะ วันอังคาร วันอังคาร เปาะ โอ้โห วันอังคารนะคะ คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป คุณเอาไป 6 คะแนนค่ะ วันอังคาร 6 คะแนนขึ้นอยู่กับชีพจรไม่อยู่กับที่ 31 นี้พยายามเดินทางเดินทางเดินทาง หรือใครที่ต้องเดินทางนะคะ ไปดูการแห่เทียนจำพรรษา นี้จะ ฉลากกินแบ่งต่างที่ต่างถิ่นต่างที่ต่างถิ่นบอกเคล็ดลับให้ขนาดนี้เอาไม่เอา เอาไม่เอา ที่สำคัญทะเบียนรถให้โชคให้ลาภจ้ะพี่จ๋าคนเกิดวันอังคารแชร์ค่ะ แชร์และพิมพ์มาด้วยว่าหนูเกิดวันอังคารค่ะ หนูเอาจ้ะฟันตรงๆ วันพุธวันพุธวันพุธปุ๊บโอ้ วันพุธจ้ะวันพุธจ้ะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป5คะแนนจ้า วันพุธไม่ต้องน้อยใจจ้า วันพุธคุณจะได้ต่อเมื่อคุณไปซื้อไปเอฟตามวัดตามวาจะไม่ได้อยู่ซื่อๆจิ้ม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 บ่ใช่เด้อให้คุณเข้าวัดเข้าวาและลองไปเสี่ยงเซียมซีป๊อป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 หรือจับล้วงไหป๊อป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 และคุณจะได้จะเขาเรียกว่าไพ่พัดสังฆราชเข้าวัดเข้าวาจะนำโชคนำลาภให้กับตัวคุณเอง บอกไว้ขนาดนี้เอาไม่เอากดบันทึกคลิปกดแชร์ด่วนๆๆฟันตรงๆมาจ้าวันพฤหัสพฤหัสพฤหัสเปาะโอ้โหพฤหัสจ๋าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป3คะแนนจ้าปิงปอง อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้เด้อวันพฤหัสจ๋าพูดตรงๆมั่นใจโชะเดะตัวเดียวพอได้ก็ได้ไม่ได้ช่างมันได้ก็ได้ไม่ได้ช่างมันเพราะว่าไพ่ตัวนี้ดูเยอะดูเยอะไม่ว่าจะเป็นหลักนู่นหลักนี่ถูกนั่นถูกนี่แม่นั่นแม่นี่พ่อนั่นพ่อนี่โอ้โหเล็กเต็มกระบาลเลยจ้าไม่ต้องชอบโชะเดะโชะเดะโชะเดะไปเลยเคล็ดลับง่ายๆวันจันทร์เขามีเราก็ไปดูสิญาติพี่น้องเกิดวันจันทร์เอ้ยแกชอบอะไรชอบอะไรบอกหน่อยบอกหน่อยก็ไปส่องนิดนึงอะไรแบบนี้จ้ะแต่ถ้าชอบโชะโชะตัวเดียวพอไม่ต้องไปหลายตัวหลายตัวและไม่ได้และปวดหัวด้วยนะจ๊ะฟันตรงๆวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์เปาะโอ้โหวันศุกร์จ๋าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปจ่องคะแนนจ้า วันศุกร์จ๋า31กรกฎาคมนี้ขอร้องพูดดีๆพูดให้มันเป็นปากมงคลเป็นณชาลิติไม่ใช่แบบโอ้ยไม่ถูกหรอกโอ้ยเลขนู่นเลขนี่โอ้ยล็อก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 ไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องอยู่ซื่อๆพูดดีๆโอ้ยเดี๋ยวฉันจะได้เงินไปเข้าพรรษาฉันจะได้เงินไปวันอสังหาบูชาฉันจะได้เงินไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้เงินกลับบ้านได้เงินไปเที่ยวพูดแบบนี้พูดให้มันเป็นสิริมงคลนะพี่ระวังคำพูดด้วยนะอย่าลืมบันทึกคลิปแล้วบอกอาจารย์ค่ะหนูวันศุกร์หนูจะทำตามฟันตรงๆวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์เปาะโอ้โห วันเสาร์จ๋าวันเสาร์จ๋าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป5คะแนนจ้าพี่จ๋าวันเสาร์จะไม่ค่อยได้โชคนะแต่จะได้งานงานเอาแง่แง่เอาแง่แง่ระหว่างงานกับโชคอาจารย์พูดตรงๆอาจารย์เอางานเพราะอย่างน้อยงานเข้าได้แง่แง่แต่ถ้าได้โชคปุ๊บโอ้โห ลุ้นแบบเหนียวเลยตัวเหนียวปี๊ดเลยกว่าจะได้แต่ละอันสองอันเนี่ยนี่วันเสาร์เอางานจ้ะเอางานเอางานและจะดีที่สุดอาจารย์ไม่มีแนวทางหรอหนูก็พอได้กับเขานะ ที่ทำงาน ที่ตั้งที่ทำงานหรือบางคนค้าขายเห็นเลขแบบกดเครื่องคิดเลขป๊บป๊บป๊บเฮ้ยทำไมคิดกับลูกค้าได้273แป๊บนึง173อะไร7337ก็แบบนั้นจะไม่ได้ใบเด้อตัวอย่างติ้งตองฟันตรงตรงสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายที่สุดเปาะโอ้โห วัน อาทิตย์นะคะวันอาทิตย์นะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป ปุ๊บ3คะแนนเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ทำไมไหมเบื่อไม่มีอารมณ์ไม่อยากซื้อตัวเองก็ป่วยไอ้นั่นก็ปวดหัวโอ้ยบริวารก็นำเรื่องมาให้ปวดหัวปวดหัวจนอารมณ์เสียอารมณ์วีนอารมณ์หมดจอยไม่มีอารมณ์อยากจะซื้อจากหรือบางทีปั่นงานไงเพราะว่าอย่าลืมว่าวันหยุดมันติดกันมากๆ28วันศุกร์ก็หยุดเสาร์อาทิตย์หยุด31พี่รัฐก็ประกาศให้หยุดแล้ว1 2อีกโอ้โห ปั่นงานแบบชิปเลยปั๊บปั่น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 จนทำให้เรารู้สึกเหนื่อยละเอ้า งวดนี้ออก31เหรอลืมจ้า พี่ลืมจ้าแต่ถ้าพี่ลืมก็รู้แล้วก็ไป F ลอตเตอรี่เก็บไว้หน่อยก็พอได้นะจ๊ะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าลืมปล่อยมันเถอะอย่าไปซื้อเลยนะจ๊ะฟันตรงๆก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ถ้าถามส่วนตัวอาจารย์มองว่าคนเกิดวันจันทร์มีโชคเป็นอันดับหนึ่งลองมาเป็นวันอังคารและวันอื่นๆก็หลั่งไหลกันตามมานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำขึ้นอยู่กับบุญบาปของตัวคุณเองเช่นเดียวกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนะคะเห็นช่องทางไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านดำบ้านฟ้าบ้านแดงคุณสามารถติดตามได้เพราะว่าการดูออนไลน์ต่างๆนานาไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะเด้อนะคะแต่ถ้าดูส่วนตัวก็มีค่าครูก็เรียนไว้แบบตามตรงนะคะวันนี้ก็ไปกันก่อนสวัสดีค่ะเดินทางโดยสวัสดิภาพและก็มีความสุขในวันหยุดยาวนะคะบ๊ายบาย